อุ้ย อุ้ยอุ้ย ทุกคน ตรงนี้ติดสองตัวเลยครับ ทุกคนนี่ปลาทับทิมครับ ทุกคนอุ้ย ทุกคน นี่ตัวครับ เหลืองสวยเลยครับดูครับ อ่าครับทุกคนก็ผมเลื่อนตาข่ายของผมนะครับ ที่ว่าลุ้นตอนเมื่อเช้าที่ว่าได้ปลาทับทิมสองตัวแล้วก็ ปลาตะเพียนนะครับก็เลื่อนไปนู่นเลยนะครับทุกคนที่ว่าเห็นไม้ปักอยู่นะครับแล้วก็ขึง ยาวมานี่เลยนะครับก็ ตรงป่าผักบุ้งเหมือนเดิมนะครับ อ่านี่ครับฝั่งป่าผักบุ้ง ก็เกือบถึง อ่าฝั่งด้านนู้นเลยนะครับก็ฝั่งนี้ก็ถึงถึงฝั่งเลยนะครับก็ลาก ยาวไปเลยนะครับ ยาวไป อ่าหนูครับไปถึงที่ ที่เห็นไม้ ปักอยู่นะครับทุกคนหนูครับไม้ อ่าก็ ค่อยมาลุ้นกันนะครับ ค่อยมาลุ้นกันถ้าว่า ตอนเที่ยงว่างก็ค่อยพามาดูกันตอนเที่ยงแต่ถ้าไม่ว่างก็กลางคืนนะครับแต่ถ้ากลางคืนไม่ว่างก็พรุ่งนี้เช้าเลยนะครับทุกคน อ่ะโอเคนะครับผม อ่าครับก็สวัสดีตอนเที่ยงนะครับผมทุกคน อ่าก็ เรามาลุ้น ตะข่ายดักปลาเก้าเซนของเรากันนะครับ ก็เมื่อเช้าก็ย้ายอ่าลงฝั่งด้านนู้น นะครับก็เรามาลุ้นกันตอนเที่ยงนะครับทุกคน ว่าจะมีปลาติดตาข่ายของเราหรือเปล่าเอาไปลุ้นกันเลยนะครับ ก็มาลุ้นกันเลยนะครับทุกคน ตอนเที่ยงตอนเที่ยงจะได้หรือเปล่า ถ้ายังไงก็ค่อยมาลุ้นกันตอนกลางคืนอีกนะครับทุกคน ถ้าว่าว่างนะครับแต่ถ้าไม่ว่างก็ ค่อยตอนเช้าเลยเดี๋ยวเราลุ้น ตอนเที่ยงกันก่อนนะครับทุกคน นี่ครับตาข่ายของเรา ติดอะไรครับทุกคน ติดไม้ อืมตรงนี้ก็ติดไม้ครับทุกคน อืมขาดเลยครับทุกคน ไม้ อ๋อลุ้นกันต่อเลยครับ เมื่อกี้ก็ติดกิ่งไม้นะครับ ทุกคน ไม่ติดนะครับทุกคนตรงนี้ อืมผมเหยียบตาข่ายแล้วครับ อืม เดินเหยียบตาข่ายแล้วครับ คนดึงไม่ขึ้น เหยียบตาข่าย เดี๋ยวข้ามไปฝั่งตาข่ายด้านนู้นนะครับ เพราะว่าเดินเหยียบ ตาข่ายบ่อยๆก็ไม่ดี อืม เหยียบตาข่ายครับทุกคน ขาดหมด อ๋อลุ้นกันครับ ติดหรือเปล่าครับผม มาดูตอนเที่ยง ถ้าไม่ติดก็ทิ้งไว้ ค่อยมาดู พรุ่งนี้เช้าเลยครับทุกคนถ้าว่าตอนเที่ยงไม่ได้นะครับก็กลางคืนก็ไม่แน่อาจจะไม่เข้ามาดูเลยครับ ค่อยมาดูกันพรุ่งนี้เช้าเลย ไม่ติดเลยนะครับตรงนี้ หรือเปล่าครับ ทุกคนฮ่าฮ่าฮ่า มีดิ้นครับทุกคนดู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 ครับ มีดิ้นครับ ขาวๆอยู่ครับทุกทุกคน โอ้ โหทับทิมครับมองไม่ใช่ครับทุกทุกคน ปลานิลครับผมดูครับ อ้วนตุ๊บเลยครับ ทุกคน อือหือ ปลานิลครับ หนึ่งแต้ม ร่องโดนน้ำเลยครับ หนึ่งตัวนะครับทุกคน ได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับทุกคน ฮ่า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 ดิ้นอยู่ไกลๆครับ ทุกคน ปลาดิ้นอยู่ไกลๆครับผม เห็นอะไรยังครับ ทุกคนดิ้นอยู่ไกลๆครับ ปลาอะไรครับผม โอ้ยปลานิลครับทุกคน โอ้ย อืมหลุดไปแล้วครับผม โอ้โหเมื่อกี้ติดอยู่นะครับทุกคน สะบัด หลุดไปเลย ที่หลุดก็ปล่อยกันไปครับ ช่างนะครับทุกคนอ่าอ่า หนูน่าจะมีอีกครับ ทุกคน เห็นดิ้นอยู่นะครับ หลุดไปตัวหนึ่งแล้วครับทุกคน อืมอุ้ย อุ้ยอุ้ย ทุกคน ตรงนี้ติดสองตัวเลยครับ ทุกคนนี่ปลาทับทิมครับ ทุกคน อือหือ นี่อีกตัวครับผม โอ้โห ทุกคน นี่ตัวครับ โอเคครับผม ฝั่งนี้ติดหรือเปล่าครับ ทุกคน ฝั่งนี้ติดหรือเปล่าครับทุกคน ไม่ติดนะครับ อ๋อโอเคครับทุกคน ตรงนี้รอยขาดน่าจะติดปลา ปลาดิ้นหลุดไปแล้ว อ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวก็ผมจะปลดปลาก็ค่อยไปดูผลงานกันบนฝั่งนะครับ ก็เสียดายนะครับทุกคนดิ้นหลุดไปหนึ่งตัว อ่าครับผมทุกคนก็ มาดูผลงานตอนเที่ยงกันนะครับนี่ครับตอนเที่ยง ปลาทับทิมสองตัว แล้วก็ปลานิลนะครับ ก็น่าจะประมาณสักหนึ่งกิโลได้นะครับทุกคน สามตัว อืมหมานหมานเลยครับผม ดูครับ อ่ะ ยอดเลยครับทุกคน ปลาทับทิมแล้วก็ ปลานิล อ่ะก็ถ้าว่าตอนกลางคืนว่างก็ค่อยมาลุ้นกันต่อเลยนะครับแต่ถ้าไม่ว่างก็ค่อยพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับทุกคนเอา ค่อยมาลุ้นกันใหม่นะครับทุกคนโอเคครับผม นี่นะครับ เต็มสวยๆเลยครับทุกคน ปลานิล ปลาทับทิม โอเคนะครับ ตอนเที่ยงนะครับทุกคนตอนเที่ยง อืมมันๆเลยครับผม โอเคครับ อ่าครับก็สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน อ่าครับก็เช้านี้ก็ได้เวลามาลุ้นกัดของเรากันอีกแล้วนะครับหรือว่าตาข่ายดักปลานะครับก็เมื่อคืนนะครับว่าจะพาออกมาดู ก็ไม่ได้ออกมานะครับทุกคนก็มาลุ้นตอนเช้ากันเลยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนฝนมันก็ตกนะครับแต่ว่าตกไม่หนักนะนะครับตก ปล่อยๆแล้วก็เย็นด้วยนะครับคนเย็นแล้วก็หนาวก็เลยอ่ะ ขี้เกียจออกมานะครับความขี้เกียจก็มาเยือนอีกแล้วนะครับอ๋อเดี๋ยวเราก็มาลุ้นตอนเช้ากันนะครับจะได้มากได้น้อยก็ไปลุ้นกันเลยนะครับทุกคนไปกันเลยครับผม ก็ไปลุ้นกันเลยนะครับ จะ ได้กี่ตัวนะครับทุกคน ก็ลุ้นอ่าเมื่อวานก็ตอนเที่ยงนะครับตอนเที่ยงก็ได้ อ่า ปลา อะไรครับเมื่อตอนเที่ยงปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียนแล้วก็ปลาทับทิมสองตัวรู้สึกนะครับ จำไม่ได้แล้วครับเพราะว่า ลงดักทุกวันนะครับทุกคนหมายนี้ แต่ว่าก็ คุ้มแล้ว นะครับ ที่ผมซื้ออ่า ตาข่าย ดักปลามานะครับ ก็ซื้อเจ็ดเซนมาก็ อ่าผืนละ ร้อย ห้าสิบบาทก็ลงเจ็ดเซนสองครั้ง สองรอบนะครับก็ได้ไป หลายตัวอยู่ครับก็คุ้มแล้วแต่ ตอนนี้ก็คือลง อ่าเก้าเซนนะครับ อะไรครับ ดอกไม้ครับทุกคนสวยหรือเปล่าครับผม ดอกย่านปุด ดูครับ สวยงามครับดอกย่านปุดหอมด้วยครับ ไปลุ้นตาข่ายของเรากันดีกว่า นะครับ ก็พื้นอ่า ร้อย ไข่เก้าเซนก็ ร้อยแปดสิบบาทนะครับ เก้าเซนนี่ครับดอกไม้สวยๆเลยครับ ทุกคน ก็เก้าเซนก็ ลงดักก็หลายรอบแล้วครับ ก็ได้ไปหลายตัวแล้วครับ ทุกคนถ้าว่า เอาปลาที่เรา ดักได้ขายก็ คุ้มแล้วครับ คุ้มเลย แต่นี้ก็คือ ไม่ได้ขาย นะครับ ก็ผมก็ไม่อยากจะขายนะครับทุกคน ได้ไปก็บางทีก็ไปแบ่ง เพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านบ้างบางทีเจอ ทีมงานก็ให้ทีมงานไปบ้าง เดี๋ยวปลดไม้ก่อนครับ ไม้ติด อืม เดี๋ยวก็น่าจะเก็บนะครับ ทุกคนตาข่าย เก็บ เก็บก่อนนะครับ แต่ว่ามันไม่บางทีก็ไม่แน่อาจจะไปลงฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งที่ ได้บ่อยๆนะครับเพราะว่าฝั่งนี้ มีขนาดกลางคืนไม่มาดู ไม่มีอาการดิ้นเลยครับ คน เงียบเลยครับ อืม นี่รอยขาดน่าจะรอยหลุดไปแล้ว นะครับ ติดหรือเปล่าครับผมทุกคน ดึงไม่ขึ้นครับ เหยียบจมดินไปเลยครับตาข่ายของเรา น่าจะไม่ติดเลย รอบนี้ครับ ทุกคนเงียบเลยครับ อืมนี่รอยหลุดนะครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับ อ๋อลุ้นกันต่อเลยครับ ทุกคน นี่ก็ดูเกือบจะหมดแล้วครับ น่าจะไม่ติดนะครับทุกคน ก็หมายนี้ก็เป็น อ่า ที่ งัวกินน้ำนะครับเพราะว่ามีอยู่ หมายเดียวเลยครับ ทุกคนชาวบ้านก็เอางัวมาให้กินน้ำนะครับหมายนี้ พอหมายอื่นเขาก็ถมหมดแล้วนะครับ โอ้โอ้มีครับ ทุกคน ยังได้ตัวอยู่ครับ คิดว่า ไม่ติดเลยครับ นี่ครับ ทุกคน ทับทิมครับผม เหลืองสวยเลยครับดูครับ โอเคนะครับ ยังได้ตัวอยู่ครับทุกคน ติดเพิ่มอีกหรือเปล่าครับผม อืมไม่มีแล้วครับ ทุกคน ไม่ค่อย โดนเท่าไหร่นะครับทุกคนฝั่งนี้ ปลาไม่ค่อยวิ่งผ่านเท่าไหร่ครับฝั่งนี้ อ๋อโอเคครับ ทุกคนก็ได้ หนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวก็ค่อยดูผลงานกันบนฝั่งเดี๋ยวก็ผมก็จะเก็บแล้วก็ ย้ายไป อ่าโซนฝั่งนู้นนะครับโซนเดิม ฝั่งริมป่านู้นนะครับทุกคน โอเคครับผม อ่าครับทุกคนก็ ตอนนี้ผมวางตาข่ายเรียบร้อยนะครับตาข่าย เก้าเซนนะครับ ก็มัดไว้ที่ตรงป่าผักบุ้งนะครับ นี่ครับทุกคนตาข่ายเก้าเซน อ่านี่นะครับ ก็ ลง ดักไว้นะครับทุกคนก็ค่อยมาลุ้นกันนะครับ นี่ครับ ปักไว้ ตาข่ายเก้าเซนแบบไม่มีทุ่นนะครับ อ่า ก็ หนึ่งหัวนะครับหนึ่งผืน ยาวก็สองร้อยเมตรนะครับ ทุกคน ก็ยาวไปนู่นเลยแหละครับใกล้ถึงที่อ่า ประมาณอ่ากลางบึงเลยนะครับที่ไม้ปักอยู่ ไกลๆนะครับก็คือมันไม่มี อ่าตาข่ายของเราก็คือไม่มีทุ่นบน นะครับทุ่นบนไม่มีตะกั่วล่างก็ไม่มี นะครับเก้าเซน ยาวก็ร้อย อ๋อสองร้อยเมตร นะครับ ยาวไปนู่นเลยครับทุกคนสองร้อยเมตรเกือบเกือบ อ่าประมาณกลางบึงพอดีเลยนะครับกลางกลางบึง อ่ะก็ค่อยมาลุ้นกันนะครับทุกคนค่อยมาลุ้นกัน อ่าตอนเที่ยงถ้าว่าว่างนะครับถ้าว่าว่างตอนเที่ยงก็ พามาลุ้นกันตอนเที่ยงแต่ถ้าไม่ว่างก็ ค่อยมาลุ้นกันตอนกลางคืนเลยนะครับหรือไม่ก็พรุ่งนี้เช้า นะครับ อ่ะโอเคนะครับผมทุกคน จะได้ตัวหรือเปล่าจะหมานหมานไหมนะครับก็รอลุ้นกันนะครับ อ่าครับผมทุกคนก็มาดูผลงานที่ว่าดูตาข่ายดักปลาตอนเช้ากันนะครับนี่ครับปลา ทับทิมหนึ่งตัวนะครับทุกคนก็ยังมีแต้มยังมีผลงานอยู่นะครับ กับตาข่ายเก้าเซนของเรานะครับ ก็น่าจะเอาไปแกงส้มนะครับทุกคนปลาทับทิมดูครับ ก็คุ้มแล้วครับดูเมื่อตอนเที่ยงก็ได้ไปอ่าสามสี่ตัวแล้วก็นี้ตอนเช้าก็หนึ่งตัวนะครับ ทุกคนหมานๆเลยนะครับผม อ่ะ ก็ค่อยมาลุ้นกันใหม่นะครับผมก็อ่าเก็บตาข่ายที่เดิมแล้วก็ลงไปขึงกวางมุมด้านนู้น นะนะนะครับจะได้มากได้น้อยก็รอลุ้นกันนะครับช่วงนี้ก็อ่าใส่ตาข่ายดักปลาหรือว่าชักกัดรัวๆกันก่อน นะครับผมเพราะว่าอ่าใส่ตาข่ายแบบนี้ก็อ่า เราใส่ทิ้งไว้นะครับใส่ทิ้งไว้แล้วแล้วก็เราก็ค่อยอ่าค่อยมาดู นะครับก็มีผลงานมีแต้มให้ชมกันอยู่ตลอดเลย นะครับก็ผมว่าจะไปหว่านแหแต่ว่าช่วงนี้ก็ก็คืออ่าลงตาข่ายก่อน นะครับน้ำก็เยอะนะครับพอดีฝนมันก็ตกแล้วก็เดี๋ยวค่อยถ้าว่ามีเวลาก็ค่อยอ่าไปหว่านแหกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันก่อนนะครับทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวจักรพาลุยด้วยนะครับวันนี้ก็ได้กับข้าวนะครับทุกคนลากันก่อนครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ สุดยอดเลยครับพี่หลามหมานหมานเหมือนเดิมนะครับผมทุกคนเอากลับไป อ่าทำอะไรกินนะครับปลาทับทิม ย่างเกลือก็อร่อยนะครับทุกคนทำเมี่ยงปลาเผาโอ้แซ่บแซ่บเลย หยวบหยวบเลยนะครับผมเอา ไปครับผม